คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆการพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ครับผมครับสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะครับพอพี่พอน้องแรงของวันที่ สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่มือแล้วนะครับที่เราย่างเข้าปีใหม่มานะครับ อากา มื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็ นำแนวทางนะครับนำแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริงใบที่สองแบบใบแรกนะครับแอดนำเสนอไปหลายมือแล้วล่ะนะครับอ่าบางมีบาง เอฟ ซี บางคนว่ามันบ่แม่นเด้อว่าซั่นมันไม่ใช่นะว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นใบเป็นใบปลอมว่าซั่นแอดนี่ก็ ยอมรับจริงๆว่าใบได้จริงใบได้ปลอมแอดบ่รู้เด้หมอน <laughs> นะครับเพราะว่าหาลางเทื่อในใบจริงบ่ถูกซ้ำนะครับใบปลอมมันออกอีหลีจังซี่แหมครับอ่าก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อนะครับใส่วิจารณญาณเอาชื่นชอบก็จัดขัดใจกับพานเนาะอ่าสิ่งสำคัญสำคัญนะครับสิ่งที่ขาดไปลืมบ่ลงนะครับก็คือ อ่า เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาได้หาแนวทางดีๆเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องในงวดต่อๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆนะครับเพราะว่าทางช่องเฮานะครับทางช่องของเรา จะมีเลขหน่อยสุดนะครับ เหลื่อมตาบ่พี่น้องอวยหลังใส่แดดหรือจังได <laughs> นะครับอวยหลังใส่ตะเวนนะครับแต่ว่าก็คือสิพอเห็นเด้อเนาะนะครับ เพราะว่าทางช่องของเราเป็นช่องน้อยแล้วก็ ช่องน้อยแล้วก็ไอ อาจารย์ก็ยังบ่หลายนะครับอาจารย์ก็ยังไม่เยอะนะครับตัวเลขก็บ่หลายพิจารณาหน่อยแต่ว่าถึก เกือบทุกงวดพี่น้องอาจารย์น้อยๆถูกเกือบทุกงวดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแปดเก้าของ รับ เรียกรับสายทหารนะครับเรียกรับสายทหารนะครับเข้าแปดเก้านะครับงวดก้อนเข้าของ อาจารย์กรกาฬสินธุ์ทางสี่นะครับ หลายคนหลายคนนะพี่น้องนะครับเขาดูเขาบ่อยนะครับงวดก่อนๆไปแต่ซีซีกับเขาของเจคำนวณแม่นนะครับเขาของเจคำนวณแม่นซีซีแล้วก็มางวดที่สองมาเขาของ เขาไม่เลยพี่น้องเขามาทุกงวดนั่นแหละนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับได้ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับสำหรับอ่า อ่าอ่า อ่า รับใบที่สองนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รับนะครับอ่าฝันเป็นจริงใบที่สองนะครับฝันเป็นจริงใบที่สอง นะครับ เพิ่นก็ว่าของแท้เมื่อส่วนผู้ใดก็ได้นะครับ <laughs> นี่ครับอ่าฝันเป็นจริงใบที่สองนะครับเนาะบ่หลายตัวพี่น้องอ่าไม่หลายชุดนะครับอ่าสองชุดนะครับไอ้สามชุดนะครับสามชุดแต่ว่าจะซื้อได้บ่ล่ะพี่น้อง จะซื้อได้ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวแอดขอเขียนขออนุญาตเขียนนะครับบางทีบางที่อาจจะเหลี่ยมตานะครับขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเพื่อจะได้ชัดๆจะๆเจนๆนะครับอ่า <coughs> นำเสนอใบที่แรกเสนอไปแล้วนะครับใบที่สองนะครับเด้อ เมื่ออื่นนี่ก็วันที่สิบ สิบห้าเนาะ อ่าสิบห้าเหลืออีกสองหมื่นนะครับก็ยังใบเขียวก็ยังไม่ทันเสนอนะครับใบเขียวหวยใบเขียวนะครับอ่าเดี๋ยวอาจจะนำเสนอชุดใดก็ซ่อมเบิงกันแล้วกันนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับจะเจอของดีจนได้นั่นแหละนะครับ <laughs> อ่ะขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวพี่น้อง ขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวเด้อ ฝันเป็นจริงนะพี่น้องเนาะฝันเป็นจริงโอ้เขียนหนังสือก็จะมันขี้ลาย <laughs> เอาบ่ว่ากันพี่น้องบ่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน สิบเจ็ด ฝัน เป็นจริงสิบเจ็ดมกรา หกเจ็ด ท้ายสองตัว ไม่อย่างเนาะบาทเนาะอหย่างพังเฮือนเพซานเนาะใบที่สอง <laughs> นะครับ <coughs> โอ้ยปากกาก็หมดพี่น้องปากกาก็หมดมึก ปากกาแดงก็หมดหมึกนะครับขออนุญาตเอาปากกาน้ำเงินเขียนเนาะนะครับ ที่จริงสีแดงแรงฤทธิ์สีน้ำเงิน ก็ นับเงินจนเพลินเนาะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไอ้เลขท้ายสองตัวอ่าเลข เพิ่นว่าเลขท้ายสองตัวนะครับแต่ว่าแอดเนี่ยบอกบอกว่าเลขท้ายสองตัวอ่าชอบตัวไหนก็จัดเอาเนาะชุดบนชุดล่างนะครับเพราะว่าแอดเคยผ่านนะครับเคยผ่านอ่าว่าแม่นล่างนะครับออกบนเซยอย่างสิพี่น้องเออว่าสิตรงๆครับออกตัวกลับจะสิแม่ขนาดเลขหน่อยช่วยได้ได้ก็อาจารย์ได้หลายอาจารย์มานะครับเนาะ เอา เขาเบิ่งกันแล้วกันนะครับอันนี้คืองวดใบแรกนะครับงวดใบแรกใบแรกที่แอดได้นำเสนอไปแล้วนะครับอาจจะชอบชุดใดนะครับอ่านั่นเน้นที่ว่าใบแรกแอดใบลงว่าใบแรกได้หมดก่อนเด้อนะครับแต่ว่าได้หัวข้ออ่าใบได้ได้ปกของคลิปนะครับแอดจะว่าใบแรกอยู่แต่ว่าแอดบ่ได้เขียนใส่ตรงนี้นะครับใบเก่าแต่ว่าเพียงแต่ไม่เขียนเพิ่มใบแรกว่าซั่นอย่างพี่น้องบ่รู้จักเพราะว่ามีสองใบแล้วนะครับใบแรกนะครับใบแรกนะครับใบแรกขออนุญาตนำเสนออีกแป๊บนึงครับหนึ่งห้าสามห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่สิบนะครับอ่าคือใบแรกนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเด้อครับพี่น้องเด้อต่อมาใบที่สองนะครับ ใบที่สองอ่าใบที่สองนี่น่าจะเป็นใบจริงเนาะแต่แอดบอกการันตีว่าใบแรกใบใบแรกใบใบสองจริงที่จริงจะมีสามชุดเป็นลักษณะนะครับ บางทีก็แอด บางทีก็มีสามตัวก็มีนะครับอ่าน้ำสามสามตัวก็มีพี่น้องอ่าแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับ ชุดสามตัวบางทีแอดไม่นำเสนอเพราะว่าสรุปไปแล้วทั้งจะสรุปไปแล้วก็เลยบ่ ก็เลยบ่มาเสนอพี่น้องมาสรุปสรุปไปแล้วสินะอ่าจังมาสินะผมก็เลยถือโอกาสบ่บ่เสนอเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นมาซา มาซาหลายก็คือเลียนแบบหมู่เนาะ <laughs> มันเหมือนมันเหมือนครับที่จริงอ่าก็สูตรใครสูตรมันนั่นแหละนะครับแต่ว่าอ่าเบิ่งด้วยสายตาของพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นอาจจะว่าเลียนแบบหมู่บ่เพราะว่าออกมาซาๆ <laughs> ไม่ว่ากัน <coughs> ไม่ว่ากันพี่น้อง ฝันเป็นจริงใบที่สองนะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับใบเลขท้ายสองตัวเพิ่นว่าเพิ่นเน้น ท้ายสองตัวนะครับใบที่สองหรือแอดขอเขียนว่าใบที่สองเพราะว่าอ่ามันจะมันจะบ่สับสนพี่น้อง <coughs> ผู้ใดว่าชุดได้จริงชุดได้ปลอมก็แล้วแต่นะครับอ่าชุดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเข้ามาก่อนครับแต่ว่า แอดเพิ่นบ่ได้เอานำเสนอชุดนี้ซะละ <laughs> เออนะครับ <coughs> หนึ่งเก้านะครับเจ็ดเก้าห้าเก้านะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเลขหน้ามาก็คือเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าว่าสันเอ้า อ่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้งพิจารณาเบิ้งนะครับเรื่องชินชอบประจัดคัดใจกับพานะแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเรื่องบัตเทือ โชคหมานเนาะนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องบ่หลายชุดพี่น้องชุดเป็นใบที่สองนะครับย้ำเป็นใบที่สอง อ่าน่าจะมีสามใบ ใบปลอมใบจริงแกก็บ่ว่ากันนะบ่การันตีเพราะว่าซ่อมมาแล้วมันคล้ายๆกันพี่น้องคล้ายๆกันคล้ายกันมากเลยนะครับคล้ายกันมากแต่ว่าเดี๋ยวแอดพิจารณาต่อๆไปเนาะก็ซ่อมที่ซ่อมบาดนี้ซ่อมอีดีรอเพิ่นละนะครับหลังจากออกแล้วมันก็แอดก็สิพยายามซ่อมซะก่อนนะครับจังสิมานำเสนอทีหลังเนาะ อ่าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้า เลขที่หน้ามาก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับเจ็ดเก้าหนึ่งเก้านะครับหาเก้าบ่มาพี่น้องแอดจัดเวลาที่หาเก้าหาเก้าเอ่อเก้าหาแอดจัดเก้าหา <laughs> หาเก้าบ่ได้บ่ได้จัดเลยนะครับลอตเตอรี่หลายใบเด้แอดมักนะมักติดห้าชอบติดห้าแต่ว่าหนึ่งกับมักอยู่นะครับหนึ่งก็ชอบแต่ว่าที่จริงไม่ชอบเลขเก้าเลยนะเลขเก้าตัวนี้ถ้าประกบกับหนึ่งแอดจะไม่ชอบ เพราะว่าหนึ่งมันน่าจะมากับน่าจะเป็นหนึ่งห้าหรืออะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่แน่รูปกลมๆนะครับอะไรก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับแอดเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดหรือจะถูกหรือจะผิดอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะนำของอาจารย์ได้เดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับอาจจะนำของหลายๆอาจารย์เนาะส่วนมากจะเป็นอาจารย์นักคำนวณนะครับ แต่ว่าหากว่าอาจารย์ท่านไหนอยากเสนอผลงานจากแบ่งปันนะครับอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา รำนำเรื่อยๆน้ำกันถือน้ำกันจังซี่นะครับก็ยินดีนะครับเรื่องทางช่องหนองแสงชาเนลนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขคำนวณเลขฝันจังซี่นะครับสามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าจะโทรมากก็ได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด สอง ท่านบอกพี่น้องศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด สอง โทรมาสักก่อนกดกริ่งมากก็ได้แอดก็จะโทรตามนะครับแล้วก็จังค่อย โทรไล่เนาะเพราะว่าจะเห็นกันนะครับหรือว่าบ่อยากโทรไล่อาจจะเอาแต่เสียงมาออกก็ได้นะครับเนาะอ่ะ ยินดีนะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางเนาะไม่ว่าจะเป็นชุดคำนวณหรือชุด อ่า ชุดอะไรล่ะ ชุดคำนวณหรือชุด อ่ ฝันนะครับเลขฝันนั่นสิเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ายินดีด้วยครับเด้ออ่า สำหรับคลิปนี้ได้ขอขอบพระคุณนะครับขอขอบพระคุณครับเจ้าของข้อมูลเนาะของฝันที่เป็นจริงใบที่สองแอดแอดถือว่าใบที่สองนะเพราะว่ามันหลายใบไหมพี่น้องใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็จะมีอีกสามตัวอีกชุดหนึ่งเด้อเดี๋ยวแต่ว่าแอดจะทันหรือไม่ทันก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่สิบสี่แล้วนะครับเอ้ยวันที่สิบห้าแล้วนะครับถ้าบ่ท่านก็อาจจะลงสรุปเลยก็ได้นะเพราะว่าอาจจะสรุปมือฮื้อนะครับมือฮื้อวันที่สิบหกพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นของ ของใครล่ะอ่ะเดี๋ยวตามกันไปตามกันไปพี่น้องตามกันไปนะครับเนาะย้ำที่ว่าทางช่องเฮานี่เขาเขาประจำนะครับเขาเป็นประจำนะครับถึงถึงอาจารย์จะไม่เยอะนะครับแต่ว่าอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาจารย์ที่เด็ดๆนะครับอาจารย์ที่ ต่างคนต่างมีสูตรลงไปของมันเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทางเจ้าของข้อมูลแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้เฮงปังๆนะครับเด้อโชคโชคบุญมันกันสู้ขู่สู้คนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าไว้พร้อมเคียงลาคีสวัสดีครับ